เป็นลูกคุณหนูไหมมินพีชญาเป็นลูกคุณหนูไหม
ป่ะนิกกี้ ลูกคุณหนูแปลว่าอะไรวะเออเอ้ย
ไม่คือแบบว่า ได้วะได้วะได้คุณ
ไม่ได้ ลูกคุณหนูแปลว่าโอ๊ยไม่
มึงกูก็ได้ผมอะได้
เราไม่หยาบโลนนิกกี้เราไม่หยาบโลนเราผู้หญิงสวยเราผู้หญิงสวย
วะได้ เรื่องแฟนคุณไง
อ๋อเออใจ
คุณไม่เปิดตัวไงดาราไหมหรือไม่ใช่ผมรู้จักไหม
ไม่ รู้อ่ะคุณรู้จักใครเราจะรู้ได้ไง
เป็นดาราไหม
ไม่บอกเอ้ยแน่
คุณสวยมาก
เอา
เพิ่งมามองหน้าไง
พอตอนแรกมองถนน
ตอนแรกมองทางไง
มองถนนมองถนน
ไม่ได้แบบมาคุยมองหน้าไงสวยมากมินอะ สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Shareปลาวาฬนะครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญนะครับเป็นแบบว่านางเอกระดับประเทศนะเขาให้เกียรติเรามาออกช่องเรานะครับผมเคยเจอเขาแล้วครั้งหนึ่งที่ซุปตาพาตะลุย
ครับ
แล้วก็ผมก็สัมผัสได้เลยว่าแบบว่าเขาดังระดับแบบระดับเนี้ยแต่ไม่ถือตัวเลยอะ
ทำไมเขาไม่ถือตัว
เขาไม่ถือตัว
แปลว่าคุณเคยเจอดาราที่ถือตัวเหรอ
คือถือตัวไม่คือบางคนเขาก็มีทรงไงบางคนเขามีทรงแบบว่ามีระยะห่างอะแต่ว่าเขานี่คือแบบว่าสบายๆเลยผม
เออ
follow IG ไปเขาก็ follow กลับ
อ่า
อะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับมินพีชญานะครับจะมาหาผมที่บ้านเดี๋ยวรอเจอมินพีชญาก่อน
อ่ะ ครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังโสดอยู่ไหมเพราะเจอครั้งที่แล้วเนี่ยโสดแต่ล่าสุดเนี่ยวาเลนไทน์เนี่ยเหมือนมีลงรูปดอกไม้
อ่า
ไม่รู้ว่ามีแฟนยังแต่น่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักมากเดี๋ยวเจอมินพีชญา ไม่ตอนนี้มินทำอะไรบ้างเห็นเพิ่งไปฝึกตีกอล์ฟป่ะ
ใช่เฮ้ยนิกกี้ตีกอล์ฟไหม
ตี
เฮ้ยตีมานานยัง
นานแล้วก็คือแบบตอนเด็กๆตีบ่อย
เอ้ยเหมือนมินเลยคือตอนเด็กๆมินตีได้เลยนะนิกกี้
แต่ แต่พอคุณไม่ได้ตีนานแล้วพอคุณมาจับใหม่มันก็แปลกๆใช่ไหม
มินตีได้ ใช่มันแปลกๆคือแหมเราเข้าวงการเราก็รู้ว่ามันงานมันเยอะใช่ป่ะ
หัวดำด้วย
มันเอาจริงเหรอ
ผมอะ
<laughs> จริงเหรอ
ห่วงรอทีนี้ห่วงรอ
ไม่แต่นี่มินยังไม่ออกรอบไงคือเคยป๊าป๊าเคยพาไปออกรอบทีหนึ่งแล้วตีไม่โดน
พอมันไม่โดนแล้วมันติงนะกอล์ฟอะใช่ไหมล่ะ
เซ็งแล้วเราเป็นนักกีฬาเราแบบเราเคยเล่นกีฬาแล้วเรามั่นใจใช่ป่ะแล้วอยู่ดีๆแบบเอ้ยป๊าไปเลยทำได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กะว่ามันตีได้เฮ้ยตีไม่โดน
ทำไมไม่ได้ตีนานไง
มันไม่ได้ตีนานเสีย self ดิหลังจากนั้นก็เลยแบบไม่กล้าออกรอบอีกเลย
แล้วจะออกไหมล่ะจะตีไหม
อยากออกมากแต่ว่า
ถ้าคุณตีผมไม่ตีกลับคุณได้
ไปดิไปดิแต่ว่า
แต่มันอยู่ที่ว่าคุณชวนผมหรือเปล่า
<laughs> ไม่เดี๋ยว
ถ้าคุณชวนผมไปอยู่แล้วผมชอบผู้หญิง
ไม่เดี๋ยวคำว่าชวนไม่ชวนเนี่ยคือตอนเนี้ยมินยังเพิ่งฝึกไม้เก้าฝึกไม้เจ็ดเพิ่งหัวเหล็ก แล้วก็ขึ้น driver แล้วขึ้น
Driver เดี๋ยวต้องขึ้น driver
driver ไปทีหนึ่งแล้วแต่ว่าเรายังไม่สามารถเหมือนวางแผนได้อะคือก็มันคือการวางแผนใช่ป่ะ
วางแผนดิ
มันคือแบบเอ๊ะระยะเท่านี้เราจะใช้ไม้ไหนอะไรอย่างเงี้ยมินยังไม่ล้ำขนาดนั้น
มินชวนดิ
เดี๋ยวมั่นใจแล้วชวนนะ <laughs>
แต่คุณ
ตอนนี้คือแบบ
มันอยู่ที่ว่าคุณจะชวนผมหรือเปล่าเดี๋ยวพอคุณตีเป็นปุ๊บคุณก็ไปชวนคนอื่นอีกแล้ว
ไม่ชวนเพราะว่ากลัวว่านิกกี้จะแบบไม่ว่างไงเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวถ้าว่างแล้วจะ
คุณทักมาเลย
เดี๋ยว EP ถัดไปตีกอล์ฟเซตทีม
แต่ไม่แต่ล่าสุดผมเห็นคุณลงรูปกับพ่อเนี่ยเหมือนคุณเป็นแบบว่าผู้บริหารเลย
เราก็
จริงๆมีที่ดินเยอะไหม
จะเรียกว่าอย่างนั้นแหละคือเราไม่รู้ว่าเราเรียกตัวเองว่าอะไรคือในบริษัทมันก็คงเรียกนั่งตำแหน่งบริหารนั่นแหละแต่ว่าแต่เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเราเขาก็เรียกกันอย่างนั้นนะแต่ว่า
CEO เขาเรียกว่าอะไร CEO มิน
เขาเรียก MD MD ก็คือ Managing Director คือ
แต่พ่อนี่เจ้าของ
พ่อนี่คือกรรมการไม่ค่อยทำงาน
แต่ก็คือเป็น
นั่งคุมอย่างเดียว
กรรมการคือเจ้าของ
กรรมการคือเจ้าของเราเนี่ยคือทำงานให้เขา แล้วก็คือบริหารให้เขาแล้วเขาก็นั่งให้ vision กับคุมตัวเลขอะไร
จริงจังเลยเหรอ
จริงจังค่ะ
คุณนี่แสดงว่าจริงๆแล้วก็คือแบบว่านอกจากเป็นดาราแล้วคืองานธุรกิจนี่คือจริงจังเลย
จริงจังเลยค่ะนิกกี้
เพราะตอนนั้น มีคนลงนะใครลงไม่รู้ว่าแบบว่าถ้าเรื่องที่ดินเนี่ยยอมมินพีชญาคนเดียวเบลล่าลงป่ะหรือใครลง
อ๋อใช่เบลใช่
ไหมว่าถ้าเกิดเรื่องที่ดินเนี่ยยอมมินพีชญาคนเดียวเลย
โอ้ยแต่เบลเขาก็ถ่อมตัวเบลเขาก็มี
แต่คุณมีที่ดินเยอะอะ
เราก็มีแต่ว่า
ที่ไหนตัวเอง
คนที่มีก็ป๊าป๊าไงป๊าป๊าเขาเก็บตั้งแต่อุ้ยแต่เราต้องชื่นชมคนสมัยก่อนนะนิกกี้คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่อย่างรุ่นเรามันฟุ่มเฟือยใช่ป่ะเดี๋ยวก็ซื้อรถเดี๋ยวก็ซื้อแบรนด์เนมเนี่ยนี่
ที่ดินคนไม่เห็น
คนไม่มันแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอามาพูดกันด้วย
ที่ดินคนไม่รู้ว่ารวย
จริงเหรอ
ก็คือเราแบกที่ดินไปโชว์ใครไม่ได้
อ๋อจริงแต่ถ้าแบบแบกนาฬิกาอย่างนี้มันแบบเอ้ยสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
ว่าเล็กๆก็ได้แต่ขอมีโชว์หน่อยดิ
มีโชว์เพชรโชว์อะไรไป
ใช่ไหมล่ะแต่ที่ดินนะไม่มีใครรู้ว่าเราแบกไปไม่ได้
แต่เอาจริงๆป่ะถ้าถามมินอะตอนเด็กๆอะเราอาจจะซื้อของแบบคือเหมือนคนไม่เคยซื้ออะนึกออกป่ะตอนเด็กๆเราหาเงินได้มันเหนื่อยใช่ป่ะ
เป็นลูกคุณหนูไหมมินพีชญาเป็นลูกคุณหนูไหม
ลูกคุณหนูแปลว่าอะไรวะ
ก็คือแบบว่า ได้ว้าได้ว้าได้คุณ
ลูกคุณหนูแปลว่าไม่
ได้
เราไม่หยาบโลนนี่เราไม่หยาบโลนเราผู้หญิงสวยเราผู้หญิงสวย
ว้าได้ ว้าได้จริงๆพูดมึง
คุณต้องพูดเพราะกับเราคุณต้องพูดเพราะกับเรา
จริงๆคุณมินนี่คุณเป็นคนพูดมึงกูไหมครับผมอยากรู้
ถ้ากับเพื่อนสนิทก็มีบ้างค่ะได้กับเพื่อนสนิทก็มีบ้าง
คุณซี้กับใครมั่งเพื่อนในวงการบันเทิงคุณซี้ใคร
เพื่อนในวงการจริงๆเราเหมือนคบได้ทุกคนนะแต่ว่าเพื่อนสนิทเราเอาจริงป่ะเพื่อนสนิททุกวันนี้จะเลิกคบแล้วเพราะทำแต่ธุรกิจ
ใคร
คือแบบ
เพื่อนสนิทมินใคร
เพื่อนสนิทก็มีหลายคนนะมีที่ขอนแก่นก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่กรุงเทพก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นแบบซี้เลยมากินหมูทะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
ดาราล่ะ
สายชิลไง
แล้วถ้าดารา
ดาราก็เจอได้หลายคนนะ
แล้วซี้ใคร
ซี้ใครเหรอ
คุณมีแก๊งป่ะคุณมีแก๊งคุณป่ะ
ก็จะเป็นบ้านเนี้ยแหละบ้านผู้จัดการเดียวกันน่ะฟ้าใสอะไรน้องมีนา ล่าสุดก็เนี่ยที่ลงไอจีไปอ่ะก็จะเป็นแก๊งครอบครัว
แล้วช่อง7คุณไม่ซี้อ่ะ
ช่องโอ้เราออกมานานอยู่นะ3 ปีแล้วนะ
อ๋อนี่เป็นฟรีแลนซ์มา
ใช่
3 ปีแล้ว
ใช่ใช่ก็เลยแบบแต่ก็ยังเจอทักทายกันปกติอะไรอย่างเงี้ยกับช่องก็ยังปกติ ใช่ก็ยังแบบเจอกันไปร่วมงานไปทำงานอย่างเงี้ย
แต่ตอนเด็กๆก็คือแบบว่ามีคนขับรถตั้งแต่เด็ก
มีคนขับรถตั้งแต่เด็กไม่เคยไม่มีคนรถอันนี้เป็นเรื่องที่ตอนเด็กๆโมโหนะคือคือนิกกี้มองเข้ามาในชีวิตมินนิกกี้จะรู้สึกว่าอู้ได้ฉาใช่ป่ะ
เพราะอะไร
แต่เวลาคุณแบบมีคนมาควบคุมมากๆอะอะไรที่มากเกินไปมันจะอึดอัด อย่างตอนเด็กๆอะเราเคยอึดอัดกับเรื่องนี้มากเลยเรื่องที่ว่าเรามีคนประกบตลอดเวลา
เขินเพื่อนตอนเด็กๆคนขับรถเขินไหม
เขินเขิน
ใช่ไหม
เราต้องให้เขาจอดหน้าโรงเรียนแล้วเดินเข้าไปในโรงเรียนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเพื่อนล้อเราว่าลูกคุณหนู
เหรอคุณนะ
นี่ นี่จะบอก
คุณต่างกับผมเลยนะ
ใช่ตอนเด็กๆเนี่ยจะบอกว่าเวลาคนบอกลูกคุณหนูโกรธนะ
เออเพราะอะไร
โกรธโกรธเพราะรู้สึกเหมือนหยามเกียรติ <laughs> มันรู้สึกเหมือนแบบจริงๆอ่ะโตมาก็รู้ว่าเออมันก็ดีนี่หว่าลูกคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ตอนเด็กๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันเหมือนโดนเพื่อนแซวว่าเราไร้ศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะคือคุณไม่ต้องตัดสินหรอกว่าเรามีเงินหรือไม่มีเงินคุณดูแค่ศักยภาพเราก็พอ
เหรอ อ่าอ่า อ่า อ่า แต่คุณเนี่ยให้คนรถไปจอดห่างๆโรงเรียนเพราะเขินเพื่อน
เขินเพื่อน
คุณต่างกับผมเยอะ
เหรอ
ผมเนี่ยให้แม่เนี่ยเวลามารับเนี่ยออกจากโรงเรียนประมาณกิโลนึง
เออ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
รถเก่ารถเก่า
อ๋อ <laughs> รถนิกกี้
ฮะ
จะรู้ว่าคุณบอกว่าเราเป็นลูกคุณหนูใช่ป่ะ
เออ
คือเรามีคนขับรถน่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่ส่งเราไปอยู่ในโรงเรียนที่แบบเอ้ยถือว่า
อ่า
top มากของจังหวัดขอนแก่นนะ
อ่า
แต่คุณรู้ป่ะว่าเขาเหมือนแกล้งเรา
ก็ยังไง
เขาเอารถกระบะขนของให้เรานั่งไปโรงเรียนทุกวัน
หรือคุณเขิน
เราเขิน
คุณเขินรถใช่ไหม คุณเขิน
<laughs> นิกกี้เราไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดานะ
อ่า
นี่เราไม่ได้ดูถูกว่ารถกระบะไม่ดีนะแต่ตอนนี้เออรถแบบนี้
อย่างนี้ใช่ไหมเป็นรถแบบ ขนของ
แล้วมีเหล็กยื่นคุณเคยเห็นคุณเคยเห็น
ทักทาย สวัสดีพี่
อ้าวสวัสดีค่ะ <laughs> เออสวัสดีเดี๋ยวก่อนเขาคือใคร
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ทักทายไม่รู้ทักทายก่อน
<laughs> น่ารัก
คุณเขินนี่แต่จริงๆคุณเขิน
เขินคือตอนเด็กๆนะในคือตอนเด็กๆตอนนี้ไม่อายแล้วใช่
คือตอนนี้ไม่อายแล้วนะตอนนี้นั่งรถอะไรก็ได้แล้วแต่ตอนเด็กๆอะมันอายว่ะมินผมอะอายแบบผมแอบเลยคุณเคยแอบปะ
ถ้าเรามีลูกเราก็ต้องเข้าใจนะคือแบบหมายถึงว่ารุ่นลูกรุ่น gen ต่อไปอ่ะ
อ่า
เออเราก็ต้องเข้าใจเขานะว่าในช่วงชีวิตเขาที่เขาเกิดมาแล้วอยู่ดีนึกออกปะคือเขามีสังคมของเขา
คือแบบ คือเพื่อนนะนั่งรถหรูหมดเลยแล้วรถเก่าขอโทษนะขอโทษแทนแม่จริงๆตอนเด็กๆอะผมแอบเลยอะผมแอบเลยอะ
ใช่
ผมแบบรู้สึกทุเรศตัวเองมากนะผมย้อนมองกลับไปผมขึ้นรถทุกครั้งอะผมจะโกหกแม่ว่าผมง่วง
เออ อ๋อ
แต่ผมมาเอนเบาะคุณเคยเอนเบาะป่ะ
อ๋อ
เอนเบาะไม่ให้ใครเห็นว่าผมนั่งในเนี้ย
เออเออเออเข้าใจ feel เข้าใจ feel
คุณเคยทำแน่เลยผมว่า
เคยทำเคยทำ <laughs> เคยทำเคยทำแล้วก็เคยจอดข้างนอกด้วยเออแต่ว่าโตมาแล้วเรารู้สึกเราชอบนะเรารู้สึกว่าเออพ่อแม่เราฉลาดคือเขาอะอยากจะสอนเราเพราะไม่งั้นอะมันก็จะมีแต่คนชมไง
ใช่ไหม เออ เออ เออถูกต้อง
เออเขาก็อยากให้เราเหมือนเรียนตั้งแต่ basic ของชีวิตว่าเออกว่าจะมีเนี่ยมันต้องผ่านอะไรกันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องไม่ยึดติดเออเราต้องแบบอยู่ที่ไหนก็ได้นี่เขาส่งตอน7
อืม อ่า
ขวบอะพ่อแม่ส่งไปอยู่แผนกคลัง
อ๋อคือทำงานตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่ให้อยู่กับพี่ๆที่เขาแบบเหมือนอยู่ร้อนๆไม่มีแอร์อะเนี่ยเก
อ่า
เออแล้วก็แบบเราต้องไปแพ็คตะปูอะแพ็คท่อทำงานแต่7
อ๋อทำงานแต่เด็กเลยเหรอ
ขวบได้ค่าแรงด้วยนิกกี้
เหรอ
ใช่บ้านเรานี่ไม่เนี่ยมินถึงถามไงว่าคำว่าคุณหนูแปลว่าอะไร <laughs> เพราะว่ามินนะไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองถูก
อ๋อ
spoil เลย
พ่อไม่แสดงว่าพ่อไม่ spoil เลย
ไม่ spoil เลยอ่ะอันนี้การันตี
ของซื้อของเล่นพ่อซื้อให้ไหมตอนเด็ก
ไม่เคย โอ้โห เป็นเรื่องเล่ามากเลย พ่อเคยซื้อโน้ตบุ๊กให้เครื่องหนึ่งสมัยรุ่นเราเด็กๆอะโน้ตบุ๊กแพงมากแพงเท่มาก30,000จำได้
เท่มากนะบุ๊กอะ 3-4 หมื่นมั้ง เออ
จำราคาได้30,000 บาทในวัยแบบ20 ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่
สุดยอดแล้ว
เท่มาก มันเหมือนได้รถแบบหรูๆคันนึง
อย่างนั้นเลยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มันคือได้รถหรูคันนึงอะรู้ป่ะคุณพ่อเนี่ยซื้อให้ในวันเกิดเพราะเราขอว่าเราจะเอามาทำงานทำรายงานอะ
อ่า
ว่ามันไม่มีคอมแล้วมันลำบากเขาอะพูดกับย่าทุกครั้งที่เจอย่าตลอด1 ปี
ว่า
ว่าเราฟุ่มเฟือย จริงว่าเราฟุ่มเฟือย
กี่ขวบไหมตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณ15 ขวบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห15 30,000ก็เยอะแล้วนะ
เยอะเยอะนี่ขออนุญาตเอาลง
ได้เอาเลยร้อนใช่ไหม
ร้อนหน้าเขาบอกว่าเราฟุ่มเฟือย
เออ
หลังจากนั้นนะเราตัดสินใจไปเรียนอเมริกาเลย
อ๋อคุณไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ปีหนึ่งใช่ตั้งแต่อายุ15แล้วกลับมา16แล้วก็เอนทรานไงแล้วก็เรียนเตรียม
ทำไมแล้วสาเหตุที่ไปอยู่อเมริกาเพราะอะไร
ก็คือรู้สึกว่าก็เหมือนที่บอกไงพอมันมีคนตามมีพี่เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนกับว่า
อ่า
ชีวิตมันแคบอ่ะ
อ่า
มันเหมือนกับว่าชีวิตเรามันน่าจะต้องเติบโตแล้วไปข้างหน้ามากกว่านี้ใช่ซึ่งเราเข้าใจว่าพ่อแม่ห่วงเรานะ
อยากไปใช้ชีวิตหน่อย อ่า
พอโตมาถ้าเราเป็นพ่อแม่คนเราก็คงทำเหมือนกันอะ
เออ
แต่เรารู้สึกว่าต่างประเทศก็น่าจะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีว่าแบบไปเรียนแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วมินพูดภาษาอังกฤษได้ไหม Can you speak English?
พูดได้ I can speak English.
Wow
ว้าว
เหรอ
ว้าวเราพูดได้เราแต่ว่า
เออแต่ว่าคุณไม่ค่อยพูดป่ะ
ไม่พูดได้เลยนิกกี้พูดได้เลยแต่
พูดคล่องป่ะ
ว่า
When you stay in USA, do you have boyfriend?
No, I didn't. <laughs>
What your type spec? What you spec?
What <laughs>
What your type?
my spec ทุเรศหวานนิกกี้
What you spec? What your type?
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Mean what your type?
นิกกี้ดูว่ามินอะชอบตี๋อินเตอร์นิกกี้เพราะตอนอยู่อเมริกา มันมีฝรั่งตาน้ำข้าวมาจีบ แล้วมินก็รู้สึกว่าทำไมมินไม่ชอบเขา
อ่า
คือตาฟ้าเลยนะ
อ่า
ตาฟ้าผมแดงอย่างเงี้ย
มันไซบีเรียนฮัสกี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันถึงกลายเป็นตาฟ้าผมแดงเลยนะแล้วแบบจีบจริงจังเลยนะ
เออ
ตอนอยู่ high school อะแต่เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่อินอะ
เออ เฉยๆอ่ะ
เฉยๆ
ทั้งที่หล่อนะ
เขาก็ดูดีนะแต่เรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ชอบสเปคที่แบบ
เออ แบบนั้น
ชอบตี๋อินเตอร์เนี่ยหลังจากที่ค้นพบตัวเองนะ
คุณมารู้ตัวได้ไงว่าคุณชอบตี๋อินเตอร์
เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาแบบรู้สึกอินกับใครอะจะเป็นแนวตี๋
ตีส่วนใหญ่แฟนคุณตี๋ใช่ไหมเออแต่แฟนคุณตี๋เกือบหมดนะ
ตี๋ ตี๋ตี๋หมดเลย ตี๋หมดเลย ตี๋และต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะนี่เวลาโมโหอะ
<laughs> พูดภาษาอังกฤษอะ
เวลาโมโหพูดภาษาอังกฤษ
เราเดินแต่คุณโมโหแล้วดิผมไม่ชอบผู้หญิงโมโหมากเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่เราจะรู้แต่เราจะรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราควรพูดภาษาไทย
เราจริงเหรอ แต่ไม่แล้วเวลาคุณโมโหคุณพูดภาษาอังกฤษคืออะไรเวลาคุณโกรธแฟนสมมติผมเป็นแฟนคุณอันนี้ขอโทษนะ
ใช่ ไม่ไม่อันนี้พูดไม่ได้ต้องโมโหก่อนต้องโมมีสองอย่างต้องโมโหกับกึ่มกึ่มนิดนึง
สมมติผม sorry คือเมาแล้ว
<laughs> ได้
sorry yesterday I back home late very sorry
ถ้า ไม่ ไม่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  พูด
my girl sorry sorry
โอ้ยมีคลิปพูดภาษาอังกฤษเยอะแยะไป search หาเอา
อย่าไม่คุณด่าไหม what fuck ด่าปะ
ไม่ไม่เราจะไม่ค่อยอุทานเป็นอะไรที่แบบหยาบคาย
แล้วคุณพูดไง
แต่เราจะพูดเป็น fact ว่าแบบเอ้ยแบบนี้มันไม่เหมาะสม
เอยู ถ้าเป็นแฟนกับคุณอะไรมั่งที่คุณรับไม่ได้อะไรมั่ง
เที่ยวโกหก
เที่ยวคือไงไปผับได้ไหม
คือมินชอบคนทำงานอะ
ถ้ากลางวันทำงานตอนคืนไปผับได้ไหม
ถ้าคนทำงานจะไปผับไม่ไหว
วันศุกร์อะศุกร์เย็นศุกร์ค่ำวันเสาร์ผมว่าง
ไม่ค่อยมีอ่ะ ส่วนใหญ่
ดุแสดงคุณดุแล้ว
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุเลย น่ากลัวนะนิกกี้ผู้หญิงไม่ดุอ่ะ
ก็จะพูดนิ่งๆไงน่ากลัวไง
ไม่คือมินอ่ะเป็นคนที่ไม่ขี้หึง แต่ว่ามันน่ากลัวตรงที่ถ้ามินรู้สึกว่ามินเชื่อใจคนคนหนึ่งไม่ได้อะมินเดินไปเลยนะงงมากเลยนะมินจะสามารถตัดแล้วเดินไปนิ่งๆเลย
พูดดีๆนะ
คือเหมือนกับว่าเราพยายามคือมินจะไม่สงสัยในความพยายามของตัวเองเลยอะ
อ่า
คือเหมือนเราพยายามเรียนรู้เราก็ไม่ได้บอกว่าเราถูกนะแต่เรื่องของคนสองคนมันคือมันมีแค่คนสองคนที่จะเติบโตแล้วแก้ปัญหาไปด้วยกันแต่พอมันเหมือนมันต้องลงล็อกกันอะ
อ่า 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 อืม
พอถึงวันนี้เรารู้สึกว่ามันต้องเจอคนที่ใช่ก่อน
อืม
ถ้าใครที่ทำให้รู้สึกว่าคุณไม่มีค่าเนี่ยไม่ใช่ละ
แล้วถ้าคุณชอบใครคุณจีบก่อนไหมหรือว่าต้องรอผู้ชายจีบก่อน
จีบได้
มินจีบผู้ชายด้วยเหรอ
จีบ
จีบยังไง
ก็อาจจะแบบ
เคย DM หาผู้ชายไหมเคยปะทักไปก่อนอะ
ไม่เคย DM หาผู้ชาย
กดไลค์รัว
ไม่คือของมินมันจะเป็นลักษณะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยฉันดูรูปเธอฉันชอบแบบนิกกี้
ๆอ่า
ของมินมันจะผู้หญิงมันจะต่างกับผู้ชายนะผู้ชายจะแบบเอ้ยเธอสวยแล้วแบบใจจีบใช่ป่ะ
สวยปุ๊บชอบเลย อ่า
แต่ผู้หญิงอ่ะมันเหมือนต้องรู้จักกันแล้วก็เหมือนเห็นท่าทีแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบเขา
อ่า
แล้วเราก็อาจจะเปิดโอกาสให้เขาคือแบบเนี้ยเรียกจีบปะ
ยังไม่เรียกจีบ
ถ้างั้นก็คือไม่ได้จีบถ้างั้นก็คือแบบแค่รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบแล้วเราเปิดโอกาสให้คุณจีบ
แล้วผมจะรู้ได้ไงสมมติคุณชอบผมเนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่าคุณเปิดโอกาสให้ติดอ่างแล้วไหมแฟนติดอ่างแล้ว
เป็นแม่ติด
ติดอ่างแล้วไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
<laughs> ผมจะรู้ได้ไงท่าทีของคุณคืออะไร
เรา จะคุยด้วย
คุยด้วยคือ
เราจะถ้าสมมติว่าชวนคุยแล้วเราจะคุยด้วยแบบไม่หยุด
ชวนคุย คือ ถามมา
แต่ถ้าเราคุยแล้วเรามีสเปซอะถามแล้วหยุดแสดงว่าเรากำลังบอกแล้วว่าเรากำลังปฏิเสธแบบคอมโพม i สอะปฏิเสธแบบไม่เฮิร์ตอะแบบให้เกียรติอะ
แบบว่า ดีๆ อ่า อ่า
ว่าเรา
เฉยๆนะ
ให้เขารู้ตัวแล้วก็แบบเขาจะได้ไม่รู้สึกไง
อ่า
เราเข้าใจนะเวลาคนแบบเอาหัวใจมาให้เราอะแล้วเรารู้สึกว่าเราควรจะให้เกียรติเขาอะว่าเขาส่งสิ่งดีๆมาให้เรา
อืม
แต่ว่าเราจะปฏิเสธยังไงให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคุณค่าอยู่
ถ้าจับได้ว่านอกใจทีนึงเลิกเลยไหม
เลิกเลย
ให้โอกาสไหมถ้าง้อขอ
ก็เคยมีแฟนคนหนึ่งจับได้ว่านอกใจไม่เป็นข่าวด้วยนะคือเราก็แบบไม่เอามาพูดให้เสียหายกันอะไรอย่างเงี้ยให้เกียรติกันแต่ว่าพอจับได้ปุ๊บเราไม่เจอหน้าเขาอะเอางี้ดีกว่าคือเราจับได้คือถ้าเล่ารายละเอียดมันจะตลกมากเลยมันจะเหมือนสายสืบเลยนิกกี้
อ่า เออ อ่าอ่า
ก็คือแบบไปถึงบ้านอะ
คุณไปถึงบ้านเลยเหรอ
ไปถึงบ้านเขาเลยว่าเขา
เพราะอะไรผู้หญิงมีเซนส์นะ
เซนส์ผู้หญิงมีเซนส์นะนิกกี้คุณต้องให้เกียรติผู้หญิงนะ
คน นี่อายุพอๆกันนะเนี่ยแต่เหมือนมีแม่มานั่งสอน
<laughs>
นี่อายุเท่ากันนะ
ศิลานีใช่ปะศิลานี
เออ นี่เหมือนอายุเท่ากันนะเนี่ยแต่เหมือนมีแม่มานั่งสอนนะ
<laughs> เหมือนจะว่า
เออ เหมือนมีแม่มานั่งสอนน่ะ
ใช่ป่ะ ไม่แต่เราอะรู้สึกว่าเราไม่อยากเห็นแบบเพื่อนเหนื่อยไงใช่เพราะสุดท้ายอะต่อเอาคุณทำผิดกับคนอื่นคนอื่นเขาจะร้องไห้เสียใจครั้งเดียวนะ
อ่า
แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่คุณจะได้อะมันคือของคุณนะ
อ่า อ่าแล้วคนที่มาเป็นแฟนคุณก็ต้องรวยไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่
กลางๆได้ไหมสมมติ
กลาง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 คือไม่ถึงขนาดมาแบบให้เราแบก
อ่า
แต่ว่าช่วยกันทำมาหากินเนี่ย
แต่ไม่รวยก็ได้
ไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นเลยแต่ขอแค่คุณขยันยังชอบอยู่
แต่ไม่ต้องรวยเท่าคุณก็ได้
ไม่ มันเทียบกันไม่ได้นะนิกกี้เวลาที่เรามีอะไรแล้วเรารู้สึกว่าใครจะเติมเต็มเราอะ
อืม
บางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน
ครับ
อย่างบางคน คู่ชีวิตอาจจะมาเติมกันในส่วนนั้น แต่อย่างของเราเรารู้สึกว่าเรามีโจทย์ชีวิตที่แตกต่าง คือเราเป็นทายาทธุรกิจนี้เราต้องต่อยอดธุรกิจให้ได้โจทย์ของเราใช่แล้วคนที่จะมาอยู่กับเราคือคนที่ต้องช่วยเราทำสิ่งนี้ให้ได้ทำโจทย์เราให้ได้อย่างเงี้ยแล้วเราเห็นใจเราเวลาที่เราแบบต้องตีโจทย์ให้แตกอย่างเงี้ย เออมันคือโจทย์ชีวิตคนไม่เหมือนกันปะ
แต่ตอนนั้นผมเจอคุณคุณยังโสดนะแต่ตอนนี้เหมือนคุณลงรูปดอกไม้แล้วนะ
อ๋อใช่
ใน IG อะ
เอามันก็ต้องมีป้านิกกี้โสดมานานโสดมานาน
ผม hurt เหมือนกันนะ
อันนิกกี้ไม่ดีใจกับมินเหรอ
ไม่เลย
ไม่นิกกี้ เอาทุเรศ
จริง
นิกกี้ต้องดีใจที่เห็นมินมีความสุข
เห็นผู้หญิงมีแฟนแล้ว hurt มาก
ทำไมอ่ะ
เพราะตอนเขาโสดมีความสุขเรามองแล้วเขามีความสุขแต่พอเขามีแฟนอะใครวะ
เป็นแบบขี้อิจฉาอย่างเงี้ยเหรอนิกกี้
เออจริง
นิกกี้ต้องฝึกสมาธิแล้วนะ
ๆควรจะ ดาราไหมหรือไม่ใช่ ผมรู้จักไหม
ไม่รู้อ่ะ คุณรู้จักใครเราจะรู้ได้ไง
เป็นดาราไหม
ไม่บอกไอ้แน่
แล้วเมื่อไหร่จะบอกหรือไม่บอกหรอก
เอางี้เราไป step ต่อไปเดี๋ยวเรามาบอกดีปะดีปะ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งคุยกันจริงจังเฉย
คือเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วเราก็ เหมือน ไม่มีใครกล้า คือเป็นเพื่อนกันมานานมากนิกกี้
คุณก็ไม่กล้า
คือข้าม friend zone นี่มันยากนะนิกกี้
แล้วคุณมีรู้สึกแบบแต่เขาก็ดูดีไหมถามจริง friend zone เนี่ย
คืออุ้ยพูดยากอะนิกกี้มันมีรายละเอียดเยอะอะ
อยากรู้เลย
คือเราเป็นเพื่อนที่แบบหนุนกันมานานอะ
เฮ้ยผมมีขี้มูกคุณไม่บอกผมอะคุณไม่บอกผม
ไม่เห็น
โอ้โห นี่มันมีขี้มูกโอ้โห
มีมาตลอดเลยเหรอ
เออตลอดเลยสิอย่างเงี้ย
ถ่ายใหม่ปะถ่ายใหม่ปะ
ไม่เป็นไรโอ้โหขี้ มินไม่บอกอะ
ไม่เห็น
ผมเป็นคนเกลียดขี้มูกมาก จริงๆคุณเป็นไหมสมมติคนจีบกับผู้ชายแล้วสมมติแบบคุณเห็นขี้มูกความเสน่หามันจะลดลงนิดนึงเป็นไหมสมมติอ่ะผู้ชายมาจีบคุณเดทคุณอะแต่ดีมากแต่มีขี้มูก
ไม่
คะแนนลดไหมลด
ลด
ใช่ไหมล่ะ
ลดอยู่แล้ว เคยมีคนมาจีบแล้วแบบเขาเช็ดขี้มูกตลอดเลยอะเราก็แบบว่า
แต่คุณต้อง
เราก็มองเขาเราก็แบบคือให้กำลังใจอะ
แต่คุณต้องเห็นใจเขานะว่าที่เขาเช็ดคือเขาแบบว่าเขาไม่มั่นใจไง
กำลังใจ ใช่ใช่
แต่เขาก็ไม่อยากให้มัน
เขาอาจจะจัดการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันมาเองอะเหมือนเมื่อกี้มันมาเองอะแต่คุณไม่เตือนอะ
เอาจริงเหรอเดี๋ยวครั้งหน้าจะบอกนะ
เออ
ครั้งหน้า
คุณต้องเตือนนะ
ไม่เดี๋ยวครั้งหน้าจะช่วยดูว่ามีขี้มูกไหม
ใช่ใช่ใช่คุณต้องสะกิดบอกนะนี่ฝากบอกเลยผู้หญิงต้องเตือนผู้ชายนะแล้วผู้ชายก็สะกิดบอกผู้หญิงนิดนึงเพราะว่าบางทีแต่มันก็เกรงใจ
ไม่ใช่แค่ขี้มูกนะบางทีมีขนจมูกยืดด้วย
ขนจมูกนี่ต่อให้
จริงจริงแล้วผู้ชายบางทีแบบไม่ค่อยตกแต่งทรงขนจมูกเนาะ
มันต้องซอยนะจริงๆที่จะผมคุยกับคุณนะจะจบแล้วเนี่ย
มันต้องซอยมันต้องซอย เนี่ยจบไม่ลงเนี่ย
จะจบแล้วเนี่ย
ขี้มูกมาแทรกเนี่ย
ขี้มูกอะไรนะไอ้ friend zone นะ friend zone นะ ยังไงนะมันจะข้ามมันยากคือจริงๆยังไง
มันก็เหมือน เหมือนไม่มีใครกล้าอย่างนี้ดีกว่า
เออ
คือสมมติมีเส้นอยู่ไงไม่มีใครกล้า
อืม
คืออาจจะรู้สึกว่าสมมติข้ามแล้วมันเสียทำไง
อ่า
เราจะเสียเพื่อนไหมอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีใครกล้ามานานมากใช่
อ่า แล้วทำไมถึงกล้าไม่รู้
ก็
เพิ่งมาคุยกันเนี่ย
คือคุยกันมาตลอดคือเป็นเพื่อนกันมา10 ปีเนี่ยคุยเป็นเพื่อนเป็นแนวเพื่อนเลยเขารู้จักแฟนเก่าเราเกือบทุกคนเลยแล้วก็รู้ด้วยว่ามีปัญหาอะไรกับแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุยเป็นเพื่อนตลอด อ่า อ่า
แต่คือเราไม่ได้เอาความในมาเล่านะแต่หมายถึงว่าเวลาเราเศร้าอ่ะเขาก็จะรู้
อ๋อแล้วอ๋อคุณปรึกษาเขาเหรอ
ไม่ได้ปรึกษาแต่เขาจะรู้
อ่า
คือเราเป็นคนที่แบบเวลามีปัญหาจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ
อืม
แต่ว่าคนอ่ะจะรู้เลยว่าเราเศร้าเพราะว่าปกติเราร่าเริงไงเราเต้นอะไรเงี้ยแล้วสมมติเราเศร้าก็คือทุกคนจะรู้เลยว่าแบบยูมีปัญหาอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเอ้ยเป็นไงแล้วทุกคนก็จะมาแหย่เพื่อนทุกคนอาจจะรู้
เออเออ อ่า อืม
แล้วก็จะแบบอย่างปกติเราให้คำปรึกษาใช่ป่ะ
อ่า
เหมือนเป็นศิลานีเนาะ
อ่า
แต่ว่าพอเราเศร้าเองอ่ะ
อ่า
เราจะนั่งอยู่เฉยๆเลย
อ่า
เหมือนคนแบตหมดไปเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็นั่งเหม่อนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้ดราม่าไม่ได้ร้องไห้แบบถ้านั่งร้องไห้คือนั่งร้องไห้เงียบๆเลยแบบนั่งแล้วน้ำตาหยดหยดหยด
อ่า ขอนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมคุณสวยมาก
เอ้า
เพิ่งมามองหน้าไง
พอตอนแรกมองถนน
ตอนแรกมองทางไง
มองถนนมองถนน
เออไม่ได้แบบมาคุยมองหน้าไงสวยมากมินอะแล้วคุณอยากแต่งงานไหม
อยากดิ
อายุเมื่อไหร่อยากแต่งอายุเท่าไหร่
ไม่มีหรอกแต่มินว่าแบบไม่ได้ยึดติดอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ยึดติดว่าผู้หญิงต้องแต่งงาน
อืม
เพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็ทำงานได้
อ่า
แบบมีความก้าวหน้าในชีวิตได้แต่ว่าถ้ามีคนดีๆที่จะเดินขนานไปด้วยกันอ่ะมันก็ย่อมดีกว่าคนเดียวอยู่แล้วปะ
อ่าแล้วคุณชวนผมไหมในงานแต่งงานชวนไหม
<laughs> ชวน อยากให้ชวนไหมอยากให้ชวนไหม
ถ้าชวนก็ไป
ชวนก็มานะชวนนะถ้าการ์ดมาแล้วไม่มานี่มาทุบถึงบ้านเลยนะ
อ่า อ่า ต้องให้ซองแทนไหม
เนี่ยชีวิตคือการลงทุนค่ะชีวิตคือการลงทุน
เอาบางคนผมให้ไปหลายพันนะถ้ากินข้าวหน้าเป็ด จานเดียวไม่คุ้มอะ
แสดงว่าถ้าให้ซองต้องได้กิน
ต้องกินเหล้าให้คุ้มอะมีเหล้าไหมล่ะงานคุณอะ
เดี๋ยวเราต้องตกลงเรื่องการแต่งงานก่อนแล้วเราค่อยไปเรื่องงานเลี้ยง
เออได้เออ
เนี่ยเห็นไหมด่วนสรุป
เอ้วางแผนขอบคุณมากมินวันนี้อุตส่าห์มาออกให้แล้วคุณทำ
ค่ะ
YouTube ไหมมีฝากช่องไหม YouTube
ไม่มียังไม่ฝาก TikTok แล้วกัน
อ่าโอ้ TikTok คุณตามเยอะเยอะเยอะอยู่แล้ว
TikTok ก็ตามเยอะได้อีกเพราะว่าจริงๆเรารู้สึกว่าเราอ่ะจะสามารถใกล้ชิดกับแฟนๆได้
อ่า
ในช่อง TikTok คือมีนรู้สึกว่า TikTok อ่ะมีนเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดละ
อ่า
ใช่
ขอบคุณมากที่มาออกให้ผม
ครับ <laughs> ใช่
นะมินนะ และถ้ามีโอกาสเดี๋ยวชวนไทย
เดี๋ยวชวนมารอบหน้าตีกอล์ฟไง
เออตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟเดี๋ยวมินขอไปทำให้เก่งก่อนนะ
อ่าได้ได้ได้
<laughs> เอาแบบให้มั่นๆเลยนะแล้วแบบเอ้ยนิกกี้มินได้แล้วนะคะ
อ่าชวนนะ อ่าโอเค
อะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วกินเลยจ้ามินจ๋า
ได้ขอบคุณค่ะ
ดีจ้า